สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของงานนะคะการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์เนอะก็เป็นคำถามที่หลายคนถามมาตลอดเลยว่าอยากมาปรึกษากับแดงอยากรักษากับแดงคุณหมอแดงอยู่ที่ไหนคลินิกอยู่ตรงไหนจะไปหานะคะซึ่งก็วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าแดงให้คำปรึกษาที่ไหนแนวทางไหนอะไรยังไงนะคะคือต้องบอกว่าล่าสุดมีทำรายการวันใหม่ไกลโลกเนอะซึ่งจะมีสปอนเซอร์นะคะที่ท่านก็กรุณาสนับสนุนก็อยู่นครปฐมเนอะก็จะมีคนเข้าใจผิดว่าแดงอะคลินิกอยู่นครปฐมจะไปหาซึ่งก็บอกตรงนี้ว่าไม่ใช่นะคะเป็นสปอนเซอร์นะคะแล้วก็มีบางคนก็หาในทางอินเทอร์เน็ตเนอะแล้วก็จะไปเจอแบบเป็นร้านนวดเป็นชื่อหมอแดงอะไรเงี้ยแล้วก็จะไปหาก็ไม่ใช่อีกนะคะก็สรุปตรงนี้เลยว่าแดงรับปรึกษาทางโทรศัพท์ช่องทางเดียวนะคะผ่านการนัดหมายทาง Line @healthydaisy นะคะคราวนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเปิดเป็นรับปรึกษาทางโทรศัพท์แล้วก็ทำไมไม่เปิดเป็นคลินิกอะไรอย่างงี้นะคะก็จะบอกตรงนี้ว่าจริงๆแดงมีร้านขายยาอยู่แล้วเป็นของคุณพ่อเนาะซึ่งก็จะเป็นการแบบขายยาตามปกตินะคะแต่ว่าที่แดงมาเปิดรับปรึกษาทางโทรศัพท์เพราะว่าแดงคิดว่ามันเหมาะกับตัวแดงเองค่ะแนวทางการรักษาของแดงแดงเน้นในการคุยเพื่อทราบมูลเหตุเฉพาะรายซึ่งแดงให้เวลาเยอะมากนะคะ1คนแดงให้เวลาประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมงเพราะอะไรเพราะว่าแดงใช้2แนวทางหลักๆในการรักษาแดงก็จะแบ่งก่อนเนอะว่าถ้าเกิดเป็นสมดุลร่างกายแดงใช้แนวทางแพทย์แผนไทยค่ะ ว่าแดงจะวิเคราะห์เลยว่าแต่ละคนที่มันมีมูลเหตุแตกต่างกันคืออาการอ่ะมันอาการเหมือนกันนะแต่มูลเหตุแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วแดงจะไม่ถนัดเลยในการแบบว่าแนะนำยาหนึ่งขนาดแล้วก็กินเลยค่ะเพราะว่าแต่ละคนมันมูลเหตุไม่เหมือนกันมันจะยาตัวเดียวกันจะหายได้ไงแล้วอีกอย่างมันเป็นการที่เราต้องทำความเข้าใจกับคนไข้เราว่ายามันคือการบรรเทามันคือการปรับสมดุลที่มันเสียอยู่ตอนนั้นนะให้มันกลับมาคืนสู่ปกติแต่ถ้าคุณไม่รู้มูลเหตุของตัวคุณเองอ่ะคุณกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่มีใครบอกคุณว่าอันนี้มันมาจากอะไรแล้วคุณไม่ได้ปรับมันก็กลับมาเป็นใหม่แล้วคราวนี้มันเรื้อรังด้วยค่ะคนที่มันกลับมาเวียนเป็นเวียนเป็นเกิดอะไรขึ้นมันเกิดความกังวลฉันเป็นอะไรกลับกลายเป็นอ้าวฉันไม่แข็งแรงไงเพราะฉันป่วยบ่อยฉันเวียนเป็นอยู่นั่นเพราะฉะนั้นแดงถึงเน้นในการคุยกันแบบ คุยอ่ะคุยแบบคุยเพื่อให้ทราบว่าแต่ละคนมูลเหตุแตกต่างกันอย่างไรเป็นโรคทางวาตะปิตตะหรือเสมหะเป็นเรื่องของกายหรือใจต้องปรับสมดุลยังไงมันก็จะมีหลักการในส่วนของแพทย์แผนไทยอยู่แล้วก็ธรรมชาติบำบัดนะคะ แดงจะบอกว่าแนวทางนี้มันเหมือนกันก็คือสมดุลคือมันจะใช้คำพูดอะไรก็แล้วแต่จะแผนจีนอายุรเวชแผนไทย วันว่าเป็นแผนตะวันออกอ่ะมันคือเรื่องของสมดุลเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยกันว่าเฮ้ยคุณกำลังเสียสมดุลตรงไหนแล้วก็แนะนำเฉพาะรายไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางกายเนาะแล้วก็จะมียาค่ะถ้าเกิดใครคุยกับแดงอ่ะก็จะรู้ว่าแดงเป็นคนแนะนำยาน้อยมากแต่ไม่ใช่ว่าไม่แนะนำในคนที่มีความจำเป็นต้องกินอันเนี้ยต้องกินค่ะก็จะแนะนำว่ากินอย่างไรมันไม่ใช่ว่าโดสเดียวกันเหมือนกันไปเลยค่ะกินทุกวันกินยาวนานเปล่าแดงจะไม่แนะนำอย่างนั้นเลยค่ะแดงจะบอกว่าในจังหวะนี้ควรกินแบบนี้แล้วพอดีขึ้นเราควรลดหรือถ้ามีอาการใหม่มันเกิดจากอะไรแล้วมันจะควรจะกินแบบไหนเนี่ยเป็นคำแนะนำที่แดงจะให้มันถึงนำมาซึ่ง การคุยเฉพาะรายแล้วใช้ระยะเวลานะคะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องของสมดุลจิตใจจริงๆมันเกี่ยวเนื่องกัน แต่มันจะมีความชัดเจนจากการคุยกันให้เราได้สังเกตได้อยู่ว่าคนนี้ควรจะปรับเรื่องของสมดุลจิตใจ มันเป็นตัวกระตุ้นหลักเลยที่ทำให้เขาอะไม่แข็งแรง ซึ่งพอมันมาเป็นสมดุลจิตใจแดงใช้หลักการอะไร แดงใช้หลักจิตวิทยานะคะ แดงเรียนจิตวิทยาสุขภาพเนาะ แดงเป็นสายถ้าในทางจิตวิทยาเขาเรียกว่ามนุษยนิยมนะคะ humanism นะ ก็เชื่อในศักยภาพของตัวเองค่ะ คนเราจะป่วยจะไข้อะมันจะเกิดจากอะไร มันเกิดจากความเชื่อความคิด อะไรในใจแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่ทำให้เขามีพฤติกรรมสุขภาพแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแดงก็จะใช้หลักการนี้ในการพูดคุยเนาะแล้วก็ใช้ในเรื่องของจิตวิทยาเชิงบวก ก็คือการคุยโดยที่จะดึงจุดแข็งเขาออกมา ผ่านการรับฟัง ผ่านการตั้งคำถาม เขายึดถือคุณค่าอะไรนะคะ เขามีเป้าหมาย ช่วยเขาค้นหาเป้าหมายในการมีสุขภาพดีเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลักการทางจิตวิทยาสุขภาพนะคะ ซึ่งหลายๆคนมาคุยกับแดงก็บอกว่าเหมือนคุยกับนักจิตวิทยานะคะ แดงว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นเนื้อเป็นตัวของเราอะค่ะ เราอาจจะไปเรียนเพื่อเอาหลักการมา แต่ลึกๆแล้วเราเป็นคนแบบนี้ เราเชื่อในศักยภาพของมนุษย์อะเรามีหน้าที่เป็นเหมือนกระจกให้คนไข้อะว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา มันก็เหมือนกับเขาพูดกับตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่เราใช้คำถามในการที่จะดึงให้เขาค่อยๆตอบ ค่อยๆเล่า ค่อยๆคิดว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะ แล้วก็เป็นตะเกียงที่เดินไปข้างๆเขา ไม่ได้ชี้นำอะไรเขา แต่ว่าอยู่เป็นเพื่อนนะคะส่องทางเรามีประสบการณ์อะไร เราเอามาแบ่งปันช่วยชี้นำทางกัน แล้วเวลาผ่านไปให้เขาได้มีไกด์ไลน์ในการเอาไปปรับด้วยตัวเอง ให้ความเชื่อมั่นว่าเขาทำได้ ก่อนหน้านี้ไม่เห็นป่วยไข้เลยยังสุขภาพดีมาได้ ทำไมตอนนี้จะทำไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่กระจกตะเกียงแล้วก็โซฟานิ่มๆเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในบริการที่แดงจะให้กับคนไข้ของแดงนะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เหมือนใครว่า คุณหมอจะเปิดคลินิกไหมจะต้องมีการนวดมีอะไรไหมแดงจะไป way ของแดงแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่คิดว่าเหมาะนะเหมาะกับการเยียวยาแบบนี้นะคะก็มานัดรับคำปรึกษากับแดงได้ซึ่งอันนี้จะวงเล็บเอาไว้เลยว่านานนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีอาการมากเนาะสมมติอาการทางกายมาเลยลมในท้องโอ้โหแบบไม่ไหวแล้วเป็นแพนิคอย่างมากตอนนั้นตื่นตระหนกอันนี้อาจจะแนะนำว่าหาคุณหมอที่คลินิกแพทย์แผนไทยใกล้บ้านหรือเภสัชกรใกล้บ้านก็น่าจะเหมาะกับอาการในตอนนั้นที่เป็นฉับพลันมากกว่านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ารอได้อยากค้นหามูลเหตุหรือบางคนนะที่ก็หลังๆก็มีบ่อยเหมือนกันนะคะที่สุขภาพดีแหละไม่ได้มีอะไรแต่ว่าอยากคุยนะคะอยากรู้แนวทางในการดูแลตัวเองในระยะยาวก็นัดมาคุยกันได้เช่นเดียวกันซึ่งในอนาคตเนี่ยแดงก็ไม่แน่ใจว่าแดงอาจจะปรับเป็นการคุยแบบเห็นหน้ากันหรือว่ามาพบกันก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นแพลนในอนาคตเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนที่คุยก็อยากมาเจอเนอะแต่ว่าแดงอาจจะไม่สะดวกในการแบบว่าอยู่ดีมาเจอกันเลยแดงก็อยากให้มีพื้นที่ที่มันเป็นสัปปายะค่ะมานั่งคุยกันมาได้แบบ เจอกันแล้วก็วางแผนสุขภาพดีๆร่วมกัน เพราะฉะนั้นก็เอาว่าเป็น plan ในอนาคตละกัน แต่ว่าในตอนนี้ก็ยังรับทางโทรศัพท์อยู่แล้วแดงว่ามันก็เหมาะกับถ้าคุณอยู่ไกลๆอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศเนี่ยแดงว่ามันก็จะสะดวกเพราะว่าเขาไม่ได้มีคุณหมอที่สามารถมานั่งคุยกันแบบองค์รวมแบบนี้ ไปหาคุณหมอทางนี้ก็จะให้ยามาแบบนี้ ซึ่งอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เขานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แดงยังมองว่าในปัจจุบันยังเป็นวิธีการให้คำปรึกษาที่เหมาะอยู่สำหรับแดงในตอนนี้นะคะ ก็หวังว่าช่องทางนี้จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ให้คำปรึกษาสุขภาพกับคุณได้นะคะ ส่วนใครที่อยากจะมารับฟังข้อมูลสุขภาพตามปกติก็ติดตามในช่องนี้แหละค่ะ แล้วก็ใครที่อยากเชิญไปพูดนะคะ ให้กับพนักงานออฟฟิศหรือคนในองค์กรก็ชวนแดงมาได้นะคะ ก็จะมีอีเมลขึ้นให้นะคะ อันนี้ก็จะมีการไปพูดในหัวข้อเฉพาะที่ถ้าเกิดว่าแต่ละที่เนี่ยอยากเน้นเรื่องอะไรเนาะเรื่องกายเรื่องใจเรื่องแดงขึ้นไว้ให้ละกันว่าแดงพูดเรื่องอะไรได้บ้างใน scope ความเชี่ยวชาญของตัวเองนะคะ ก็สามารถเชิญมาได้ทางอีเมลนี้นะคะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะคะ แนะนำให้พอรู้จักกัน ถ้ามีประโยชน์ก็ยินดีค่ะ แล้วก็ครั้งต่อไปจะมีข้อมูลสุขภาพอะไรมาฝากอีกก็อย่าลืมมาติดตามในช่องนี้นะคะ วันนี้แดงก็ลาไปก่อนค่ะวันแดงแพทย์แผนไทย สวัสดีค่ะ